ทวงบัลลังก์ความสวย เบนซ์ พรชิตากลับมาสวยทวงบัลลังก์แล้ว หลังรีดน้ำหนักจนหุ่นแป๊ะฟิตแอนด์เฟิร์มสุดๆ ลุคนี้คอนเฟิร์มว่าสวยจริง นักแสดงสาวเบนซ์ พรชิตาคุณแม่ลูกสาม และภรรยาสุดที่รักของมิก บรมวุฒิต้องบอกว่า ในตอนนี้เธอกลับมาทวงบัลลังก์คืน เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับลุคล่าสุด ที่ต้องของงัดประโยคนี้ขึ้นมาใช้เลยกับคำว่าหลีกทางให้แม่ด้วยแม่จะเฉิดฉายบอกเลยว่าเทคะแนนให้หมดหน้าตักไปเลย หลังจากที่เบนซ์ออกมาประกาศว่าจะขอลดน้ำหนักอย่างจริงจัง เพื่อทวงคืนหุ่น แป๊ะหุ่นสวย และจากความทุ่มเท และตั้งใจวันนี้เบนซ์ พรชิตาเธอทำได้แล้วจริงๆ กลับมาผอมสวยเหมือนเดิมเพิ่มเติม ตอนนี้คือเป็นคุณแม่ลูกสาม กับลุคล่าสุดที่แม่เบนซ์ฟาดมาแบบแซ่บๆทั้งเสื้อผ้าหน้าผมลงตัวเป็นที่สุด เรียกว่าพ่อมิกเห็นแล้วยังตกหลุมรักซ้ำๆวันละหลายร้อยรอบไปเลย บัลลังก์ความสวยความแป๊ะเบนซ์กลับมายืนแล้วช็อตนี้คอนเฟิร์ม